เรียบร้อยนะคะ เรามาเบลมาแนะนำว่าเราใช้อะไรบ้าง เบลใช้เข็มเบอร์ 5 เข็มทองเบอร์ 5 นะคะ แล้วก็เข็มเย็บไหมพรมที่ก้นกว้างๆ จะได้เย็บสะดวกนะคะ กรรไกร1ชิ้น ไหมพรมจะเป็นไหมพรม 4P แต่ว่าบังเอิญว่าเบลได้ไหมพรมญี่ปุ่นที่ร้านขายของมือสองญี่ปุ่นนะคะ ที่กองไว้อะได้แบบนี้มาเยอะ แต่ถ้าเทียบกับในเมืองไทยก็จะเป็น 4P นะคะ เอามาเทียบแล้วแต่ว่า ของญี่ปุ่นถ้าดึงตึงๆ ก็จะขนาดเท่า 4P เลยนะคะ แต่เขาฟูๆเฉยๆ เพราะฉะนั้นชิ้นงานชิ้นนี้ใช้ไหมพรม 4P 1 เส้นนะคะ 2 เส้นก็จะ 2 เส้นได้นะคะ จะได้กระเป๋าที่ใหญ่ขึ้น 1 เส้นก็จะได้ขนาดนี้ แต่เพื่อนๆอยากได้ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึง ก็ถัก 2 เส้นในแพทเดิมได้เลยนะจ๊ะ เรามาเริ่มถักตั้งแต่ก้นกระเป๋าทั้งหมด 25 โซ่ นะคะ ล้วงจากตรงนี้พอล้วงเสร็จปุ๊บ อ้าวเจอแล้ว 25 โซ่นะคะ เดี๋ยวตรงนี้เบลเก็บก่อน ตรงถ้าเกิดว่าทำไม่ทำก็ได้นะ นี่ก็คือไส้กระเป๋า แต่เบลชอบทำก็เลยเย็บมาเป็นตัวอย่างนะคะ ไส้กระเป๋าแบบนี้ เย็บก็ได้ไม่เย็บก็ได้นะคะ เก็บก่อน เริ่มต้นแถวที่1 25 โซ่นะคะ คล้องไหมแบบนี้เลย ไม่ต้องดึงหนามากนะคะ ไม่ต้องดึงแน่นมาก ถ้าดึงแน่นอ่ะ เดี๋ยวเขาจะเล็ก ถักแบบหลวมๆอย่างเงี้ยค่ะ แค่ อย่างนี้นะคะ ไม่ต้องดึงแน่นมาก หรือถ้าอยากได้ใหญ่กว่านี้ก็2เส้นนะ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะลองถัก2เส้นในแพทเดิมนะคะ โซ่25 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 ประมาณนี้นะคะ พอโซ่ 25 แล้ว เอานิ้วจิกไว้ตรงนี้ แล้วขึ้นต้นด้วยโซ่ 2 1 2 ปกติแล้วเขาจะขึ้นด้วยโซ่ 3 กันนะคะ แต่เบลรู้สึกว่ามันจะห่างเหินไป มันจะดูหลวมไป ก็เลยเอาแค่โซ่ 2 นะคะ พอ1คอก็คือควักลงมาแบบนี้ แล้วก็ทิ่มไปที่หลักนี้นะคะ หลักแรก ปุ๊บ นี่ค่ะ พอ1คอ24ก็คือจนจบแถวปลายแถวเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเบลทำให้ดู ต้องขอโทษด้วยสำหรับคนฝึกใหม่ถ้าเร็วไปนะคะ ต้องขออภัยด้วยสำหรับคนที่ทำเป็นแล้วถ้าช้าไปนะจ๊ะ ตรงนี้จะอัดเป็นคลิปนานหน่อยเพราะว่า จะยากแค่ตรงขึ้นก้นสำหรับคนถักใหม่นะคะ แต่สำหรับคนถักเป็นแล้วก็แคปหน้าจอแพทเทิร์นเมื่อกี้นี้แล้วก็ไปต่อยาวๆได้เลย พอ1คอทั้งหมด24หลักนะคะ พอมาถึงหลักสุดท้าย เป็น W ก็คือขยายนั่นเอง เท่ากับ1หลัก3พอ1คอ3ครั้งนะคะ หลักสุดท้ายพอ1คอ3ครั้งจ้า 1 2 3 แบบนี้นะคะ เพื่อให้เขาตีโค้งกลับ แล้วก็พอ1คอในหลักนี้นะคะ หลักใหม่นะ ครั้งเดียวไปเรื่อยๆนะคะ ชายไหม เราถักหุ้มไปอย่างนี้เลยนะคะ ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเราค่อยตัด พอเรา W แล้ว ในหลักเดิม3ครั้งตรงนี้เห็นไหมคะ จะเห็นชัด เราก็มาลง1หลักตรงนี้เขาก็จะตรงฝั่งตรงข้ามกันเป๊ะเลยนะคะ ทำจนจบแถว โอเค เราตัดอันนี้ได้แล้ว เราตัดเขาเลยค่ะ จะได้ไม่เกะกะ ปุ๊บ เพื่อนๆเบลมีงานประจำนะคะ ก็เลยไม่ค่อยได้มาออกแบบเลย แล้วก็ช่วงนี้เป็นแบบง่ายๆ แบบยากๆก็ทำได้นะคะ แต่ว่า มันใช้เวลา เบลกลัวช่องมันเงียบ ก็เลยมาออกแบบง่ายๆ ใช้งานได้จริงก่อน พอ1คอไปเรื่อยๆนะคะ ยุคนี้สมัยนี้เน้นใช้งานได้ เผื่อทำขายหรือว่าเราเสียเวลาทำแล้ว เราจะได้เอาไปใช้งานได้จริงนะคะ ไปใส่ยา ไปใส่ของจุกจิก เวลาไปเที่ยวคาเฟ่ ใส่กระเป๋าตังค์ แล้วก็ใส่โทรศัพท์ได้ ก็โอเคเลยค่ะ ของแขนสวยๆ เราถักพอ1คอนะคะ จนมาถึงหลักที่อีกหนึ่งหลักนะคะ อีกหนึ่งหลัก เพื่อนๆจะเห็นหลักที่เราขึ้นต้นด้วยโซ่2แล้วก็พอ1คอ1ใช่ไหมคะ ตรงเนี้ยคือ V ก็คือพอ1คอ2ครั้ง ถ้า W คือพอ1คอ3ครั้งนะคะ เราจบด้วย V คือพอ1คอ2ครั้งในหลักเดียวกัน แล้วก็เชื่อมต่อตรงโซ่2ปึ๊บ ก็เพราะว่าโซ่ก็คือพอ1คอของเรา1หลักนั่นเองจ้า เสร็จแล้วก้นกระเป๋าง่ายๆ ทีนี้เราแถวต่อไปเราขึ้นโซ่2เราขึ้นแถวที่2แล้วนะคะ แถวที่2ขึ้นโซ่2แล้วก็ พอ1คอตลอดแถว เบลอยากขยายก้นเพิ่มอีกหน่อย เป็น โซ่2แล้วก็ V ก็คือพอ1คอ2ครั้งในหลักเดียวกัน แล้วก็ โซ่1ไม่แล้วก็พอ1คอ1นะคะ ขอโทษจ้า พอ1คอ1ไปถึงตรงนี้นะคะ พอ1คอแบบนี้ไปถึงตรงนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเบลมาทำตรงนี้ให้ดูอีกครั้งหนึ่งตัดคลิปไปนะคะ เดี๋ยวจะยาว
ค่ะ
แถวที่2นะคะ ก็คือโซ่2 V ก็คือพอ1คอ2ครั้งในหลักเดียวกัน ก็คือรูเดิมนะคะ แล้วก็พอ1คอ1ครั้ง23หลัก พอครบ23หลักแล้วก็คือ V 3ครั้ง เดี๋ยวมี ต้นคลิปเบลมีให้เขียนแพทเป็นตัวหนังสืออีกทีหนึ่ง แล้วก็เพื่อนๆลองแคปมานะคะ แคปมาประกอบการถัก แต่ว่ามันง่ายตามที่เบลพูดนี่ตามคลิปก็ง่ายแล้วจ้ะ แล้วก็ V ก็คือ1รู2ครั้งนั่นเอง เอาง่ายๆ2พอ1คอ2ครั้งในหลักเดิม1รู2ครั้งนะคะ เท่ากับ V 3 V 3ก็เท่ากับว่า ทำแบบเนี้ย3หลัก ก็คือเราขยายก้นนะคะ แล้วก็พอ1คอต่อไป เพื่อนๆคะ พอครบ 23 หลักแล้วก็จะเหลือ 2 หลักสุดท้ายนับแบบนี้ก็ได้นะคะ เพื่อนๆก็ถัก V เพราะว่าตรงเนี้ยตอนเราเริ่มอ่ะมันมี 1V แล้วใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็คือ 3V ใช่ไหม พอตรงนี้มี 1V แล้วเราก็เพิ่มเป็นแค่ 2V V ก็คือพอ 1 คอ 2 ครั้งในหลักเดิม ปุ๊บ เราก็เชื่อมงานติดต่อกันโดยโค้งตรงโซ่เก่า แบบนี้ค่ะ ได้แล้ว แถวที่3นะคะ ถ้าเราไม่ทำ X หรือเก็บงานอ่ะ ปากเขาก็จะย้วยไปอย่างนี้ แถวที่3ก็คือ X ก็คือทำให้งานมันหุบลงนะคะ โซ่1 แบบนี้นะจ๊ะ แล้วก็ X X ก็คือควักธรรมดา คอทอ ภาษาโค้ดเขาเยอะมากเลย ถ้าเป็นภาษาเขียนเป็นผังก็คือเป็น X อะค่ะ A B C D F G อะเป็นรูป X นะคะ แต่ถ้าภาษาไทย คอทอ ที่ย่อมาจากควักธรรมดา แบบนี้ค่ะ สังเกตว่างานจะหุบลง ไม่ต้องขยายเพิ่มนะคะ เราถักแบบเนี้ย จนเขามาบรรจบกันกับตรงนี้ เบลขออนุญาตถักวนไปเลยได้ไหมคะ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปจะยาว ก็คือแค่เป็นการควักธรรมดาอย่างนี้ แบบนี้นะคะ จนจบแถว ถ้าเปิดพัดลมจะเข้ามาในคลิปดังพับๆๆเลย เวลาเบลอัดคลิปเบลจะปิดพัดลม ฟึบ อ่ะ อธิบายดีกว่า พอถัก x คอทอจนถึงหลักสุดท้ายแบบนี้แล้วนะจ๊ะ นี่ จบหนึ่งแถวจ้า กระเป๋าจะหุบลงนะคะ โซ่2 แล้วก็พอ1คอ แบบนี้ แบบนี้นะคะ ทุกหลักไม่มีการขยายเพิ่ม ถ้าเมื่อยจับแบบเบลก็ได้นะคะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไม่มีการขยายเพิ่มนะคะ เพราะก็จะเป็นตัวกระเป๋าที่ยาวขึ้นไปแล้ว ทำพอ1คอแบบนี้ทุกหลักจนจบแถวนะคะ แล้วก็ถัก x 1แถว พอ1คอ1แถวสลับสลับกันไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้ความยาวของกระเป๋าที่พอใจ อันนี้ไม่ตายตัวนะคะ แต่สำหรับเบลอะเบลนับตั้งแต่ x นี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 8 ละกัน เพราะตรงนี้เก็บขอบนะคะ ปากเขาจะสวย 8 ก็คือ ตรงนี้8อัน 8 2 16 เท่ากับกระเป๋าใบนี้ค่ะ ถัก 16 แถว x 8 แถวสลับกับพอ1คอ 8 แถวนะคะ x พอ1คอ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  ไปอย่างนี้นะคะ จนกว่าจะได้ความยาวที่พอใจ แต่ว่าเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ อยากได้แค่นี้สั้นๆ นะคะ ก็นับ 1 2 3 4 5 5 ก็ได้ แต่ถ้าแนะนำว่าถ้าต้องการใส่กระเป๋า เอ้ยไม่ใช่ ใส่โทรศัพท์ iPhone นะคะ ก็ โทรศัพท์น่าจะเท่าๆกันหมด หรือใส่กระเป๋าตังค์ แนะนำว่าให้ทำขนาดเท่าเบลนะกำลังดี โทรศัพท์ไม่ยื่นออกมา แล้วก็ไม่เข้าไปลึกมากนะคะ ก็ประมาณ 8 แถว สังเกตว่า 2 ใบนี้ไม่เท่ากัน ใบนี้คือก้นไม่ได้ขยายตัว V นะคะ แต่ใบนี้ก้นขยาย V แพทที่สอนคือตัวนี้ก้นขยาย V เพราะว่าจะกว้างกว่า นะคะ เดี๋ยวเบลตัดจบคลิปไปตรงที่ถึงนี่เลยนะคะ เพื่อที่ คลิปจะได้ไม่ยาว เพราะว่าต่อไปนี้เราถักแค่ x v x พอ1คอ x พอ1คอ x พอ1คอนะจ๊ะ เสร็จแล้วเบลได้พอ1คอขนาดความยาวตามที่ต้องการแล้วนะคะ เราจะเก็บปากกระเป๋าด้วย x คอทอนั่นเองนะคะ 3 แถวแบบนี้ 1 2 3 เพื่อให้ปากกระเป๋าแข็งแรงไม่บานออกนะคะ ปึ๊บ ถักแบบนี้นะคะ 3 แถว เพื่อเก็บงานขอบกระเป๋าไม่ให้ปากกระเป๋าบานออกนะคะ ค่ะ เราเก็บปากกระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือถัก X หรือคอทอ 3 แถว อันนี้เราเย็บเก็บได้เลยจ้า ได้แล้วค่ะตัวกระเป๋า ทีนี้เรามาถัก สายกระเป๋ากันค่ะ สายกระเป๋าง่ายมากเลย ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่หรือคนฝึกหัดถักนะคะ ง่ายมาก สายกระเป๋านะคะก็คือโซ่5แล้วก็ x 5สายประมาณ56แถวกำลังดี แล้วใครอยากได้สั้นหรือยาวกว่านี้ ตอนเราถักเราก็ปรับลดปรับเพิ่มได้นะคะ วิธีการทำโซ่5จ้า เหมือนเดิมนะคะ ไหม 4P เลือกสีที่ชอบได้เลยนะคะ แล้วก็เข็มเบอร์5ปุ๊บ 1 2 3 4 5 5ปุ๊บ เราเอานิ้วกดตรงนี้ไว้ ขึ้นโซ่1นะคะ แล้วก็ทิ่มลงไป ควักขึ้นมา x ทคนั่นเองนะคะ 1 2 3 4 5 ต่อไปเราไม่ต้องนับแล้ว เพราะว่าลงล็อกหลักพอดี แล้วกลับเหมือนเดิมค่ะ ใช้นิ้วนี้ดันปุ๊บ กลับมา ขึ้นโซ่1 1 2 3 4 5 กลับแบบนี้นะคะ แล้วก็ถักกลับไปกลับมาเรื่อยๆ จนกว่าจะได้ความยาวที่เราชอบ ส่วนเบลนะคะก็คือ 56 แถวสำหรับเบลกำลังดี เพื่อนๆจะถักยาวกว่านี้หรือสั้นกว่านี้ก็ได้นะคะ เบลขออนุญาตตัดจบไปคลิปที่ตอนใกล้เสร็จแล้วนะคะ ก็คือถัก x5 แบบเนี้ย ตลอดเลยไม่มีหลักอื่นเพิ่มนะคะ ก็คือถักแบบนี้จนกว่าเราจะได้ความยาวที่พอใจนะจ๊ะ เสร็จแล้วจ้าสายกระเป๋า เบลทำขึ้นมา2ใบนะคะ ช่วงที่หายตัดคลิปไป หายไปถักใบนี้เพิ่มมาอีกใบหนึ่ง ใส่กระเป๋าที่ถัก 5x ทั้งหมด 56 แถว แต่ถ้าเพื่อนๆอยากได้สั้นกว่านี้ยาวกว่านี้ ไม่มีอะไรตายตัวนะคะ เอาที่เราชอบนะคะ แล้ว ซับในกระเป๋าถ้าเราไม่ใส่ก็ได้ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเบลดึงอันนี้ออก อันนี้เบลเหน็บไว้เฉยๆซับในกระเป๋าส่วนตัวเบลชอบนะ เพราะว่าเราใส่เหรียญใส่อะไรได้ ซับในกระเป๋านะคะ อันนี้ปากเล็กไปนิดนึง ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เราเย็บเอาด้านถูกเข้าหากันแบบนี้นะคะ สูง7นิ้ว อุ๊ย สูง7นิ้ว กว้าง 6 นิ้ว หรือเพื่อนๆเอาไม้บรรทัดหรือสายวัดวัดชิ้นงานของตัวเอง เพราะว่าน้ำหนักมือไม่เท่ากัน เชื่อเบลนะ แพทเทิร์นเดียวกันแต่ถักออกมาไม่เหมือนกัน น้ำหนักมือไม่เท่ากันนะคะ ลองถ้าเกิดว่าจะใส่ซับในกระเป๋านะคะ ก็เอาไม้บรรทัดวัดกว้างยาวแล้วตัดผ้าขึ้นมาเย็บมือก็ได้ง่ายๆ แบบนี้ค่ะ เอาด้านถูกเข้าหากันเพื่อที่จะ ใส่เข้าไปแบบนี้นะคะ ปุ๊บก็จะเป็นแบบนี้จ้ะ เวลาใส่เหรียญใส่อะไรจะได้ง่าย นะคะ จริงๆเย็บใหญ่กว่านี้หน่อยก็ได้นะคะ ของเบลตึงไปนิดนึง ตัวนี้จะเป็นผ้าดิบ จึงปึ๊กได้มา เป็นผ้าดิบ คืออยากลองทำดูนะคะ ก็โอเค ใส่เหรียญใส่โทรศัพท์ได้ หรืออันนี้เบลเย็บหูเรียบร้อยแล้ว เราไม่ใส่ก็จะเป็นประมาณนี้เลย แล้วแต่เราชอบนะคะ วิธีการเย็บใส่กระเป๋านะคะลูกเพื่อน ขายของจนชินจะเรียกลูกค้าซะแล้ว ถ้าเพื่อนๆสนใจสินค้าแบรนด์กิฟฟารีนเบลเป็นตัวแทนอยู่นะคะ สนใจทำบัตรส่วนลดอาหารเสริมบำรุงสายตาและอื่นๆนะคะ ทักได้ เวลาเบลอัดคลิปจะชินเรียกว่าลูกค้า เพราะว่ามีอัดคลิปของกิฟฟารีนด้วยจ้ะ อันนี้ก็คือเป็นงานที่เบลชอบ กะว่าอายุเยอะปลดเกษียณอย่างเงี้ย เบลก็จะมานั่งทำตรงนี้ด้วย วิธีการติดสายกระเป๋านะคะ ก็คือติดให้ตรงกลาง เอาเข็มหมุด วัดให้พอดีก่อนนะคะ แล้วเราก็เย็บติดนะคะ ชิ้นงานออกมาก็จะเป็นแบบนี้ ติดแบบนี้นะคะ อันนี้เบลทำ2ช่องก็คือสำหรับคนที่กลัวกล้อง จะไปขูดกับกระเป๋าสตางค์ก็ใส่มือถือ ไม่ต้องกลัวกล้องที่มือถือจะขูดกระเป๋าสตางค์ อีกช่องนึงก็ใส่กระเป๋าสตางค์ใส่เหรียญ เวลาเราไปเที่ยวคาเฟ่คล้องมือไปแบบนี้เลยจ้า สวยเนาะ เวลาเราไปเที่ยวคาเฟ่ไปเดินเล่นไปถ่ายรูปอย่างเงี้ยค่ะ ก็สวยดี ทำให้คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยาย เวลาไปโรงพยาบาลเขาเดี๋ยวนี้จะไม่แจกถุงให้ก็ได้ หรือว่าเป็นของขวัญให้เพื่อนๆให้คุณครูได้หมดเลย ถักให้เป็นวันเกิดเพื่อนก็ได้ ถักใช้เอง หรือว่าถักขายได้หมดเลยเนาะ เบลว่ามันเป็นแบบแพทเทิร์นที่ง่าย แต่ง่ายแบบนี้ค่ะ มันจะไม่เบื่อ มันใช้ได้ตลอดทุกครั้งอ่ะ มันเขาเรียกอะไร มันจะเชยยาก มันจะไม่ค่อยเชย มันใช้ได้ตลอด นะคะ เดี๋ยวเบลขออนุญาตประกอบให้เสร็จตรงนี้ แล้วเดี๋ยวถ่ายรูปหมูให้ดูนะคะ ว่ามันน่ารักจริงๆ ขอบพระคุณเพื่อนๆ พี่ๆนะคะ ที่ติดตามชมคลิป แล้วก็เป็นกำลังใจให้เบลทำคลิปในครั้งต่อไปด้วยการกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เบลจะได้ปรับปรุงนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ เสร็จแล้วจ้ากระเป๋า4ใบนะคะ บางใบเบลทำซับใน2ช่อง บางใบก็ช่องเดียวนะคะ ยังไม่มีเป้าหมายในการขายเลยก็แล้วแต่คนที่ซื้อจะชอบนะคะ บางใบก็ไม่ใส่ก็สวย อันนี้ก็2ช่อง สวยดีค่ะ เสร็จแล้ว อันนี้คือไหม 4P เส้นเดียวนะคะ แล้วก็สำหรับ อันนี้ค่ะ แคปไปก็ได้ งงไหม เบล แพทเทิร์นน่ะ เบลทำไปจดไปนะคะ สายก็คือโซ่5 แล้วก็พลิกกลับ 5x นะคะ ทั้งหมด 56 แถว เพิ่มลดได้ตามชอบ แต่ส่วนตัวกระเป๋าถ้าลูกค้า เอ้ย ไม่ อีกแล้ว ถ้าเพื่อนๆนะคะ อยากได้ขนาดประมาณนี้ใส่โทรศัพท์กระเป๋าสตางค์คล้องข้อมือได้พอดีนะคะ ก็อยู่ที่โซ่ 25 แต่ถ้าเป็นคนถักแน่นเป็นโซ่ 30 ก็ได้ค่ะ แล้วก็พอ1คอนะคะ พอ1คอ 24 เสร็จแล้วก็ W เปิดหัวท้ายให้กว้างขึ้นตรงนี้นี่เองนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยก็คือแถวที่3แถวนี้แหละ ตรงนี้นะคะเนี่ย แถวที่2 ก็คือขยายเพิ่มอีกก็คือจาก W นะคะ จาก W ตรงนี้ก็เป็น V ก็คือ1หลัก2ครั้ง ทั้งหมด3ครั้ง 3หลักนั่นเองนะคะ เพื่อที่จะขยายหัวท้ายให้เขากว้างออกมานิดนึง ทรงกระเป๋าเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ สุดท้ายแล้วก็สลับทุกแถว ทั้งแถวพอ1คอกับ x สลับกันจนกว่าจะได้ความยาวที่พอใจ ในนี้ก็คือ พอ1คอ8แถวกับ x 8แถว แล้วก็เก็บขอบ ถ้าเราไม่เก็บขอบ ขอบเขาจะบาน เดี๋ยวเบลเอาตัวที่ไม่ได้เย็บชัดหน่อย นี่ค่ะ ได้ความยาวตรงนี้ที่เราพอใจเติมได้ลดได้ตามชอบ เก็บขอบด้วย x สัก3 เพื่อที่ปากกระเป๋าเขาจะได้ไม่ย้วยนะคะ เก็บงาน แล้วก็เย็บใส่กระเป๋า ตกแต่งตามชอบเลย ไม่ต้องเป็นดอกไม้แบบนี้ก็ได้ สุดท้ายเราก็ได้กระเป๋าสวยๆจ้า เอาไว้ใส่ยาที่โรงพยาบาล เอาไว้ใส่ของจุกจิก เอาไว้ใส่แก้วน้ำเล็กๆก็ยังได้เลย ถ้าเพื่อนๆอยากเอาไว้ใส่แก้วน้ำลองเพิ่มให้มันยาวขึ้นมาสักนิดนึง ก็ใส่แก้วน้ำได้เลยนะคะ เวลาเราไปซื้อน้ำ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องตรงนี้นะคะ เบลทำไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆ เพราะว่าเบลมีงานประจำ ก็ชอบเป็นคนที่แบบว่าถ้าดูแพท ตามหนังสือแล้วถักไม่เป็น แต่ว่าชอบคิดเองแล้วก็ถักเองแล้วก็ลื้อไปเรื่อยๆ แต่ทีนี้ถ้าเราคิดได้แล้วถักแล้วอะเผื่อย้อนกลับมาถักอีกอะเบลจะจำไม่ได้ ก็เลยอาจเป็นคลิปแบ่งปันไปด้วยเลย ขอบคุณที่ติดตามนะจ๊ะ เสร็จแล้วจ้ากระเป๋าอเนกประสงค์รอตัดต่อคลิปนะคะ ก็ถักเบลออกแบบที่ถักง่ายๆก่อนช่วงนี้นะคะแต่ของเบลเย็บซับในด้วยนะ เพื่อนๆสนใจสินค้าก็สั่งซื้อได้ แต่วิธีการถักพร้อมแพทเทิร์นฟรีเบลกำลังตัดต่อลง YouTube ไปถักตามกันได้เลยนะจ๊ะ ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากใส่ขวดน้ำแก้วน้ำเพิ่มความยาวของตัวกระเป๋าได้เลย นะคะ อันนี้ใส่กระเป๋าสตางค์ใส่มือถือได้ขนาดกำลังดีนะคะ ไม่เล็กนะคะคล้องมือสวยๆเลย หรือว่ามีญาติมีพี่น้อง มีคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายไปโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้เขาไม่มีถุงให้ เราก็ทำถุงผ้าไปใส่ยาเองเลยจ้า หรือทำเป็นของขวัญของฝากของชำร่วยทำเองเลยค่ะ สวยๆเลย น่ารักเนาะ ออกวินเทจออกแบบเบาๆสบายๆค่ะ ดูไม่เลอะเทอะมาก แล้วก็ดูสวย สนใจก็สั่งเบลได้นะ เบลก็มีขายบ้างนะคะ